เฮ้ย
บังเจ็บบังเจ็บบังเจ็บบังจี๊ด
เฮ้ย มันจี๊ดมึงก็จี๊ดเพื่อนนั่นไง
เอาเพื่อนไปไหนเนี่ย สวย ไปแล้วบังไปแล้ว
เทนเจ็บ โอ้ยนนจี๊ดนนเจ็บ หน้ากูสองตัว
ทำมันดิไอ้เหี้ยเนี่ย เออ
กลัวอะไรล่ะเอาดิ หมดหมดหมด
เกินไปเปล่า ไม่นี่ป่ะ
แตก
ไอ้เหี้ยมันโคตรเนียนเลยยืนเนียนก้อนหิน
นู่นนู่น
อยู่ใต้ตีนตัวหนึ่งนี่วะ
มาแล้วมาแล้ว ไม่มาว่ะ
วงเอามาแล้ว
เออ โดนข้างบนราคา
น้องหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง โลบ้าโลบ้า เรียบร้อยโดนซอยจุเรียบร้อย
ไหนอีกากูไปไหนละ
โอ้โห บริการคนเดียวปะ
กูเก็บละ ไปแล้วไปแล้วบริการอีกาไปแล้ว
มันดาบหนีอะ
อีกอีกากูไปแล้ว มาแล้ว
ไอ ตัวอะไรวะแม็กกี้เจ็บหนัก
อยู่ข้างบนเหรอ ก็แตก แอดก็แตก นี่นี่
ไอ้ โดนหายไปไหนวะ
เหี้ย
สึกเป็นพรีเมียม สึกแบบพรีเมียมขึ้นมาเลยวะเอ้ยสองตัวสองตัวเก็บศพเก็บศพ
เจ็บเจ็บเจ็บหลังกำแพงสองตัว
เจ็บมาก ตาย เจ็บมากกับสองตัวนั้นน่ะ
หลังหลังหลัง เฮ้ยเฮ้ย นั่น
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
ชุบได้ชุบได้ตรงเนี้ย นั้น เออเวทหนีก็ได้ เวทหนีเอ้ยได้ได้สวยสวยข้างหน้าหน้าจอน
น็อกน็อกน็อก โอ้โห ไปเลย
What the fuck
สองคนสองคน ไอ้ตีนี้มาชนมันละ
เหี้ย เอ้ยนั่นเอาก่อน
อืม เดี๋ยวกูคานไป
ไอ้จอมีจำแพทถอยหลังคานเพื่อน อย่าเดินหน้าเชื่อกู
เสียงใครอ่ะ
ไปจำแพทไป ไปนั้น ไอ้เหี้ยจำแพทเข้าวงก่อนดีกว่าแหมตาย งานไปแล้ววะ ไม่มีใครอยู่เขาอยู่แล้ว ไม่มีใครอยู่เขาอยู่แล้ว
ตายแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะโดนวงตาย
นานๆไม่มีใครอยู่แล้วไม่มีใครอยู่แล้วมึงกูอะ แต่กูไปจอยไม่มีใครอยู่ เออใช่ใช่ใช่นี่นี่นี่วงสาม
เออ
ข้างหน้าเลยวิ่งมาแล้ว
ยังไง
นี่ไงกันวง นี่ไง อย่าเลยนั้นแรงสัตว์ มาเหรอสลิงถึงอยู่มั้ง ขอบคุณเชียง ไม่มีคนอยู่ข้างนอกกันละ
ไปเลย
วิ่งมาไหมวิ่งมาไหมไม่มาหรอกมั้ง โอ้โห8 คิวโอ้โห2,000 damage เฮ้ย
ตายออกไม่ได้แอะ แอะ
นิ่งไว้นิ่งไว้ ข้างบนน่ะข้างหน้าซ้ายไอ้ขวา ขวาขวา สลิงอยู่ เฮ้ยสามนัดก็โดนสามนัดนะ
ข้างหน้าข้างหลังเลย
อยู่นี้ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะเข้าวงเลยดีกว่าไหม ผิดทางวงอยู่ฝั่งหลัง
Ring's not that far. I love it when that happens. Zip line. I am taking fire.
ไม่เห็นหลังเสา ข้างหลังหลังกำแพง
Recharging shields.
<laughs>
Might be something good this way.
อุ๊ยแม่นซะด้วยไอ้เหี้ย
45 seconds until ring close. It's near. Good thing I can move.
ขยับไปซ้ายหน่อยก็ได้นะ
Look out, grenade.
นี่ไงเล่นโดนเหรอ นี่ไง
An enemy shield.
อุ้ยอุ้ย
Giving my shields a recharge.
ยิงได้ช่องนี้เฮ้ยอยู่ได้เลยนั้นอยู่ได้เลย มีกล้องมีกำแพงพร้อม แต่มีชั้นบนชั้นล่าง
Only 10 seconds.
<laughs> โดนบ้าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยยัง อ่ะเรียบร้อย
Recharging shields.
ช่องนี้เลยอันช่องนี้เลย โอ้ย ถูกแล้ว เอาใครเนี่ย เอาใคร เอาดิ เอาดิ3,000 damage เฮีย และหมัดหนึ่ง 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 น็อกไปดิ น็อกมันน็อก กู finish มันด้วยมาดิ จัดมาดิ
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนเหรอ กูสแกนให้แป๊บนึงกูสแกนก่อน
เจ็บมากสวย
Taken out more enemies. We have taken out the champion.
อะไรคือ
นี่ไง
นั่นไง
ตัวเดียวเลย
Grappling.
นี่นี่
Optics here. Mid-range.
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น็อกน็อก
นี่นี่ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ข้างบน วิ่งมึงวิ่งวนกับมันนะ
Wow, looks like that was the last
เนี่ยอีวา
มองหน้าเราอยู่นะ ไม่รู้ว่า
มันไม่มอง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 เรา มันมองข้างหน้าอยู่
เอาดิเอาดิเอาดิ
เหมือนจะ drop แล้วเฮ้ยยัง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  พีสามสองเฮ้ย drop แล้ว drop แล้ว
น็อกน็อก
น็อกน็อก
น็อกอีก
จะน็อกจะน็อกสวย
เดี๋ยวสอบก่อน มาข้างหน้ามาข้างหน้า หน้าเราตัวหนึ่งนั่นเฮ้ยไม่ใช่
กูปั๊มอยู่นะนนท์
จอน สวย
ตาย
มากูมากูมีเยอะ
มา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 ลงมา
มาทิ้งละทิ้งละ มันเข้ามาแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยใครเปิดวะ ทุบได้นะ เหี้ยละหมอ ถอยกันนะถอยกัน
กูโดนระเบิด
เดี๋ยวกูไปรอหินก้อนนี้ ไปเลยนั่น ยิงกูนี่แหละ
One minute. The ring isn't far. Repairing my damages.
อย่าทำกูได้ไหม ขอร้อง
Just 10 seconds.
ระวังแก๊ส
Tick tock says the clock.
ห่าง อีกหน่อยก็ได้นะ เพราะมันได้ยินมึงว่ะ กี่วิวะ วงสาม ชิลิงไม่ได้แล้ว เฮ้ย บริการว่ะ ตาย ตาย อ่า ไอ้ยชุบได้ทีเดียวชุบได้ทีเดียว
ตาย
ทีได้ชุบได้ทีเดียวจริงๆถ้าไม่รีบไปตอนนี้ โอ้ยสุดท้าย เฮ้ยมึงอติบ่อยอย่างวะ เฮ้ย
โผล่มา
โกงเกินแผ่นเนี่ย โอ้ไม่ได้ nerf แค่ปืนนะ nerf มึงด้วยเนี่ย
I think we should move that way.
แปดตี้เลยเหรอวะ แปดตี้เลยเหรอวะมันอยู่ไหนวะ
หลังมานะคอนเทนเนอร์
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย กูออกก่อนนะ นัดออกก่อนนะ หมอ เดี๋ยวข้างในอ่ะสองตี้อ่ะสามตี้เลยมั้ง
ระวังหลังนะนนท์
เลือดกับพี่เลือด เดี๋ยว
สวย
มาแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ ตายตาย
สวย โอ้ยเหี้ยกระสุนไม่มีแล้วไปเอากระสุนกัน
เก็บของไม่ได้ไอ้เหี้ย
น็อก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  กระสุนหมดแล้ววะ
อยู่บนหัวกูเนี่ย
จอนมึงอยู่คนเดียวเพื่อน
น็อกน็อกน็อก ตัวเดียวตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วใจเย็น
Come on bro โอ้ยเหี้ยจอนเราเก็บสองเลยเหรอวะ จอนไม่งเอาเรื่องเลย
เนี่ยชูสองนิ้วไง
มาดูกันว่าใครแบกน่าจะเป็น N1 นะ
จะเป็นใครได้อีก
ดาเมจ
ไม่แน่นวันอยู่แล้ว อ่ะ
เฮ้ยสูสีอยู่นะ
เออ
สูสีอยู่นะ
Shuka i taka un shakata 온 슈가 이 다가 온 슈가 다 온 슈가 이 다가 온 슈가 다 온 슈가 이.